สวัสดีครับ วันนี้เรามา ดูการพิสูจน์อสมการเลขคณิตเลขาคณิต แล้วก็แถมด้วย Harmonic Mean แล้วก็ Power Mean ขอเริ่มต้นด้วย เรามีจำนวนจริงบวก 2จำนวน A กับ B เอา A B มาต่อกัน AC ยาวเท่ากับ A CB ยาวเท่ากับ B แล้วก็สร้างครึ่งวงกลม โดยให้ O เป็นจุดศูนย์กลาง ลากเส้นตั้งฉาก OD แล้ว OD เป็นรัศมีด้วย รัศมีวงกลมนี้ก็ต้องเป็น A บวก B ส่วน 2 ต่อไปที่จุด C ลากเส้นตั้งฉาก CE สร้างสามเหลี่ยมนะลากเส้น AE กับ EB ตอนนี้เราจะเห็นสามเหลี่ยม2รูปละ ACE กับ CBE ก็เริ่มต้นสังเกตดูนะ มุมหมายเลข2 เนื่องจากสามเหลี่ยมสีชมพูนะเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากนะก็ให้อีกด้านหนึ่งเป็นมุม 1 สามเหลี่ยม ABE บรรจุในครึ่งวงกลมก็แปลว่า E เป็นมุมฉากเพราะฉะนั้นมุมนี้ก็ขนาดเป็นเลข1ด้วย จะพบว่า สามเหลี่ยมมุมฉากมีมุม 1 2 เท่ากัน ก็แปลว่าสามเหลี่ยม2รูปนี้เนี่ยเป็นสามเหลี่ยมคล้ายละ ACE ECB เป็นสามเหลี่ยมคล้าย อัตราส่วนด้านตรงข้ามมุมที่มีค่าเท่ากัน ทั้ง3ตัวต้องเท่ากัน AE กับ BE ด้านตรงข้ามมุมฉาก CE กับ BC อันนี้ก็ด้านตรงข้ามมุมหมายเลข1ด้านตรงข้ามมุมหมายเลข2เอาคู่นี้มาตรวจสอบกันก็ได้เป็น CE กำลัง2 AC คูณ BC ถอดรูทนะเส้นที่ลากจากส่วนโค้งมาตั้งฉากกับฐานนะ OD ก็ต้องสูงกว่าเพื่อนเพราะเป็นเส้นรัศมีนะ CE ก็เลยน้อยกว่า OD แต่ OD เป็นความยาวรัศมีรัศมียาวเท่ากับ A บวก B ส่วน 2 ก็เลยได้อสมการตัวนี้ นะตอนนี้เราก็ได้อสมการที่สำคัญอันหนึ่งก็คือ สำหรับ AB เป็นเลขจำนวนจริงบวก จะได้ว่า square root A คูณ B น้อยกว่า A บวก B ส่วน 2 ต่อไปดูเพิ่มเติมอีกนิดหนึ่ง ลากเส้น CF ตั้งฉากกับ OE เพราะฉะนั้นสามเหลี่ยม CEF เป็นสามเหลี่ยมมุมฉาก EC เป็นด้านตรงข้ามมุมฉากซึ่งเป็นมุมใหญ่ ด้านตรงข้ามมุมใหญ่ต้องยาวกว่าด้านตรงข้ามมุมเล็กก็ได้ตัวนี้ EF น้อยกว่า EC ให้ EF เป็นตัวแปร x OF ก็ต้อง OE ลบด้วย EF OE เป็นรัศมีวงกลมก็ a บวก b ส่วน 2 ลบทิ้งด้วย x สามเหลี่ยมสีเหลือง OCF สามเหลี่ยมสีเขียว OCE มีมุมนี้มุมเดียวกันมุมหมายเลข1มุมนี้เป็นมุมฉากสามเหลี่ยมสีเขียวอันนี้เป็นเส้นตั้งฉากก็มุมฉากแปลว่าสามเหลี่ยมสีเหลืองกับสามเหลี่ยมสีเขียวคล้ายกันละ OC กับ OE เป็นด้านตรงข้ามมุมฉาก จับคู่กัน CF กับ EC ด้านตรงข้ามมุมหมายเลข1จับคู่กันอัตราส่วน3ตัวนี้ก็ต้องเท่ากันเพราะว่าเป็นสามเหลี่ยมคล้าย OC นะ OC ตัวเนี้ยเท่ากับ OB ลบ BC แต่ OB มันคือ รัศมีวงกลม BC มันยาว B อันนี้ก็ออกมาเป็น A ลบ B ส่วน2เพราะฉะนั้น OC คือ A ลบ B ส่วน2นะ OC คือ A ลบ B ส่วน2 OE รัศมีวงกลมก็ A บวก B ส่วน2 FO ก็ รัศมีวงกลมลบด้วย x มาจัดรูปกันนะคูณตลอด 4คูณตลอดก็แล้วกันนะ4คูณตลอดนะย้ายข้างก่อนนะเรามองเป็น นะจะมองเป็นผลต่างกำลังสองหรือกระจายสูตรลบกันก็ได้นะ ตัดกันไปละนะ CAB x เท่ากับ2คูณ a คูณ b หารด้วย a บวก b จัดรูปกันนิดนึงนะเอา ab หารด้านล่างก็เหลือ2ส่วน1ส่วน b บวก1ส่วน a นะต่อไปดู นะความยาวของด้านแต่ละด้านกัน OD รัศมีวงกลม a บวก b ส่วน2 EC คำนวณไว้แล้ว square root a คูณ b x จัดรูปไว้แล้ว นะ EF น้อยกว่า EC อธิบายไว้แล้วเมื่อกี้เนี่ยนะ ด้านตรงข้ามมุมฉากต้องยาวกว่าด้านตรงข้ามมุมเล็ก OD รัศมีวงกลม นะ ก็ได้อสมการชุดนี้มา สำหรับจำนวนจริง AB 2 ตัวใดๆ A บวก B ส่วน2เรียกว่าค่าเฉลี่ยเลขคณิต square root a คูณ b ค่าเฉลี่ยเรขาคณิต2หารด้วย1ส่วน a บวก1ส่วน b ก็ ค่าเฉลี่ย Harmonic ก็เลยได้อสมการตัวนี้ขึ้นมา มาดูเพิ่มเติมกันอีกนิดนึงนะ จาก รูปเดิมอะนะ ลากเส้นเพิ่มอีกหนึ่งเส้น นะทฤษฎี นะสามเหลี่ยมมุมฉาก CD กำลังสอง ด้านตรงข้ามมุมฉากก็ ด้านประกอบมุมฉากกำลังสอง นะ OD รัศมีวงกลมก็ A บวก B ส่วน2 OC A ลบ B ส่วน2กำลังสอง นะ OC ทวนอีกทีนะ OB ลบ BC นะ OB รัศมีวงกลม BC ยาว B ลบกันก็เหลือ A ลบ B ส่วน2จัดรูปเสร็จแล้วก็เหลือเป็น A กำลังสองบวก B กำลังสองหารด้วย2ถอดรูทไป แต่ CD ด้านตรงข้ามมุมฉากมันต้องยาวกว่า OD เนี่ย มันก็เลยได้เงื่อนไขนี้ขึ้นมา OD รัศมีวงกลมนะ EC square root AB เนี่ย EF ค่าเฉลี่ย Harmonic เนี่ย CD เนี่ยเขาเรียกค่าเฉลี่ยเหมือนกันเนี่ย ค่าเฉลี่ยกำลังสอง power mean เนี่ย แล้วเราก็เลยได้อสมการตัวนี้ขึ้นมาเนี่ย สรุปหน้าสุดท้ายของคลิปนี้อีกครั้งหนึ่งเนี่ย จำนวนจริง 2 ตัวใดๆเนี่ย มีค่าเฉลี่ย Harmonic เนี่ยค่าเฉลี่ยเรขาคณิต ค่าเฉลี่ยเลขคณิตเนี่ย quadratic mean หรือ power mean เนี่ย ก็จะได้อสมการนี้ขึ้นมาเนี่ย นะนี่ก็เป็นเหตุผลอย่างง่ายสำหรับตัวเลข 2 ตัว นะเอาเรขาคณิตเนี่ยมาช่วยนิดหนึ่งนะก็จะได้อสมการที่สำคัญ ในทางคณิตศาสตร์นะ ซึ่งความรู้นักเรียนม.ต้นก็น่าจะ เข้าใจได้ทั้ง 4 สูตรนี่นะ สำหรับกรณีตัวเลข 3 ตัวตัวเลข 4 ตัวตัวเลข n ตัว ไว้ติดตามในคลิปต่อไปนะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ